สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็มาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนสาวอายุ 3 ปีกว่าๆ ที่ผมได้ฝึกออกดอกปีแรกก็คือปีนี้นะครับ หลังจากทำดอกมาก็มีการติดผล จากนั้นก็ลองเลี้ยงลูกนะครับ ลองให้เขาเลี้ยงลูกมาเรื่อยๆ จนลูกโตขนาดเท่ากำปั้นนะครับ อาจจะโตกว่ากำปั้นนิดนึง จากนั้นก็จะมีใบอ่อนแทงออกมาเต็มต้นเลย เอาก็คือใบอ่อนชุดนี้นะครับ ใบอ่อนชุดนี้เลย จากที่มีใบอ่อน ก็ทำให้ลูกโดนสลัดทิ้งนะครับ มันอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทุเรียนต้องสลัดลูกทิ้ง เพราะว่ามีใบอ่อน ผมเองก็ไม่ได้ไปกดใบอ่อนแต่อย่างใดนะครับ ก็คือเลี้ยงทั้งใบเลี้ยงทั้งลูกเลย แต่ก็เอาไม่อยู่ ส่วนตรงนั้นผมเองก็ไม่ได้ไปคิดอะไรนะครับ เพราะว่าเป็นทุเรียนปีแรก ก็ลองฝึกดูนะครับ เขาจะสลัดลูกทิ้งก็เรื่องของเขานะครับ ต่อไปนะครับ ช่วงเดือนสิงหาคม ประมาณปลายเดือน ทุเรียนต้นนี้ก็จะมีอายุครบ 4 ปี ผมก็จะเลี้ยงใบชุดนี้ สะสมอาหารไปเรื่อยๆ ปลายปีก็จะมีการทำดอกใหม่นะครับ ทำเลยนะครับ ใบชุดนี้ก็จะโต เนี่ยมันก็จะโตขึ้นนะครับ ปลายปีทำเลยนะครับ อายุครบ 4 ปีแล้ว ต้นก็ขนาด ความสูง ผมก็ได้เอา ท่อ PVC นะครับ ท่อ PVC ท่อนหนึ่งก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4 เมตร ผมลองตั้งขึ้นไปนะครับ มันก็จะ ต่ำกว่าต้นทุเรียนอยู่ประมาณ 70-80 เซน ก็แสดงว่าต้นทุเรียนต้นนี้ มีความสูงอยู่ที่ ประมาณ 4 เมตร 4 เมตร 70 เซนประมาณนี้นะครับไม่ถึง 5 เมตร นี่ครับประมาณนี้นะครับ ก็เปรียบเทียบแบบ คร่าวๆดูนะครับ นี่เป็นใบอ่อนทั้งนั้น ส่วนใบแก่ที่อยู่กับต้น ก็ทยอยร่วงหล่น เนื่องจากว่าใบเริ่มหมดอายุนะครับ มันก็จะเป็น ใบชุดนี้ ที่เข้ามาทดแทน เนี่ยใบแก่ทยอยร่วงหล่น ผมก็ยังไม่กวาดออกนะครับ หล่นมา2วันแล้ว นี่เป็นใบชุดใหม่นะครับเป็นใบอ่อนชุดใหม่ ใบก็จะมีสภาพแบบนี้นะครับใบอ่อน ก็ถือว่า เป็นใบที่ ดีอยู่นะครับ สะสมอาหารไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นการให้ปุ๋ยให้น้ำตามปกติ ลำต้นก็ โตขึ้นมาเยอะนะครับ ขนาดลำต้นก็ไม่ได้วัด นะครับ ผมไม่ได้วัดดูนานแล้ว มันก็จะมีมดนะครับมีมดขึ้นด้วย ก็จะประมาณ คืบกว่าๆนะครับ คืบหนึ่งของคนเราก็จะประมาณ6นิ้วกว่าๆนะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้ก็น่าจะประมาณ7นิ้วกว่าๆนะครับ ตรงโคนต้น ตรงนี้ก็น่าจะประมาณ6นิ้วได้นะครับเนี่ย ประมาณคืบ นะครับ6นิ้วกว่าๆนะครับ คืบเรา6นิ้วกว่าๆนะครับ เดี๋ยวมดนี่ก็จะ ใช้เป็น ผงไซเพอร์เมทรินมาโรยให้นะครับโรยรอบๆโคนต้นเนี่ยนะครับ เพื่อป้องกันมดป้องกันแมลงขึ้นต้น นี่ครับใบ ดูใบร่วงนะครับใบอ่อนที่เจอสภาพอากาศ ที่มันร้อนจัดช่วงที่ผ่านมานะครับ มันก็จะมีใบอ่อนแบบนี้นะครับเนี่ยใบอ่อนแบบนี้เนี่ยที่ออกมา พอเจอสภาพอากาศที่มันร้อนจัด ใบพวกนี้ออกไม่ได้นะครับออกไม่ได้เลยเนี่ย มันเหมือนกับการขาดธาตุหรือว่าโดนเพลี้ยดูดกินน้ำเลี้ยง แต่ว่า ส่วนนั้นก็ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ส่วนที่เจอปัญหาจริงๆก็คือ ช่วงที่มีอากาศร้อนนะครับ ใบอ่อนทุเรียนออกไม่ได้ออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเหลือง ถึงแม้ว่าเราจะให้จำพวก ธาตุรองอาหารเสริมนะครับ มันก็ไม่โตนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงมากนะครับ42 43 องศา ใบอ่อนทุเรียนออกไม่ได้เลย ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มลด เพราะว่ามีฝนตก ใบอ่อนก็ออกได้นะครับ ออกเต็มต้นเลย ครับเริ่มกลาง นะครับ ลูกที่โดนสลัดก็ยังเหลืออยู่นะครับ นี่เหลือไอ้ นี่ครับ เหลือขั้วเนี่ย นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ สลัดทิ้งไป ก็ไม่ได้ตัดออกนะครับ เดี๋ยวผมก็ตัดออก ไม่ได้เอากรรไกรมานะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้มาดูตรงนี้นะครับ ทุเรียนที่จะทำดอกปีนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ